สวัสดีครับ เข้าสู่การนำเสนอข่าวสำนักข่าวมติเพรสonline ผมทัชพงษ์นิยมเดชาผู้ดำเนินรายการข่าวเราไปติดตามข่าวที่ประเทศกัมพูชาน้ำมันเริ่มขาดแคลนและก็บ่อนคาสิโนที่ปอยเปตเริ่มปิดตัวสิ้นเดือนนี้เราไปติดตามข่าวนี้กับสำนักข่าวมติเพรสonline กันเลยครับ บ่อนปอยเปตเตรียมปิดสิ้นเดือนนี้ฝั่งเขมรราคาน้ำมันพุ่งเริ่มขาดแคลนรถหรูแห่เข้าขับมาเติมในไทย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังเจ้าหน้าที่กัมพูชาเปิดประตูด่าน ที่พรมแดนปอยเปตฝั่งกัมพูชาซึ่งเปิดช้ากว่าพรมแดนบ้านคลองลึกประมาณหนึ่งชั่วโมงได้มีประชาชนชาวกัมพูชาที่มีร้านค้าอยู่ในตลาดโรงเกลือในฝั่งไทยจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คน ต่างแห่รีบเดินทางเข้ามาไทยเพื่อเปิดร้านค้าในตลาดโรงเกลือ จนเนืองแน่นเต็มหน้าอาคารผู้โดยสารขาเข้าราชอาณาจักรด่านตม.อรัญญประเทศโดยพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับการตม.จังหวัดสระแก้ว จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดสระแก้วมาร่วมกันจัดระเบียบและก็อำนวยความสะดวกทั้งนี้สังเกตได้ว่า วันนี้มีคนไทยทำงานอยู่ในฝั่งปอยเปตในประเทศกัมพูชา เดินทางกลับเข้ามาน้อยมากซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าขณะนี้คนไทยที่ทำงานในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาน่าจะเดินทางกลับใกล้หมดแล้วทำให้วันนี้จึงมี คนไทยเดินทางกลับเข้ามาน้อยลง โดยชาวกัมพูชาจำนวนมากขับรถยนต์ส่วนบุคคลซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถยนต์หรูกว่าหนึ่งร้อยคันขับข้ามสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา จากฝั่งปอยเปตเข้ามาเติมน้ำมันเป็นจำนวนมากเพราะที่ฝั่งกัมพูชาราคาน้ำมันสูงแล้วก็มีการกักตุนน้ำมันกันแล้ว ซึ่งจากการสอบถามนายหน่วยสงวนนามสกุลนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นคนไทยโดยทำงานพนักงานบอร์เดอร์ของบ่อนคาสิโนแห่งหนึ่งในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาได้กล่าวว่า ในบ่อนฝั่งปอยเปตทั้งสิบบ่อนตอนนี้เงียบเหงามากไม่มีนักพนันและก็พนักงานส่วนพนักงานที่ยังทำงานอยู่ในบ่อนคาสิโนทั้งสิบบ่อนมีประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นกลับเข้าไทยมาหมดแล้วและบอสของตนได้แจ้งว่า สิ้นเดือนนี้จะจ่ายเงินเดือนเป็นงวดสุดท้ายและก็บ่อนทั้งหมดจะปิดตัวชั่วคราวเพราะบ่อนไม่มีรายได้แล้วและก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สถานการณ์จะกลับมาปกติต้องรอดูกันไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน นายหน่วยก็ยังเปรยอีกว่าแล้วต่อไปจะทำอะไรต่อ ต่อไปไม่รู้ชะตากรรมเลยไม่มีงานไม่มีรายได้แล้วจะอยู่กันอย่างไร อย่าลืมกดติดตามสำนักข่าวมติเพรสonline และสำนักข่าวมติเพรสonline โซนข่าวภาคใต้ความจริงต้องมาก่อนวันนี้ผมทัชพงษ์นิยมเดชาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ